สวัสดีครับอาจารย์ต้อมสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ต้อมสวัสดีค่ะ
ับ ครับผมวังหันครับที่ไล่สดไปวังหันเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงไปตามหาอาจารย์ต้อมอยู่หน้าครับว่ามางานศพอยู่ในบ้านเนาะครับ
ครับ ช่วยงานศพ
มาซอยงานศพครับบ่สะดวกไล่สดก็เลยมาตามอยู่มาถ่ายอยู่บ้านครับ
อยู่ครัวให้เขา เฮ็ดกับข้าว
ฮะ
เฮ็ดอยู่ครัว โรงครัวให้เขา
โอ้เฮ็ดโรงครัวเฮ็ดกับข้าว
ครับ
ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วครับ
<chuckles> ว่าสิมาอาบน้ำพอดีเลย ว่าหั้นพอดีพ้อ
ครับ
ค่ะ
เข้าบ้านบ่ได้เนาะครับอาจารย์
ครับ
กุญแจอยู่หน้าพุ่น
ครับ
<laughs> ครับผมเป็นจังไดครับโค้งสุดท้ายครับอาจารย์
โค้งสุดท้ายก็ยังยืนยันคือเก่า เพิ่นเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงนะ
ยังยังอยู่คือเก่า ปู่เจ๊กมาบอกอยู่บ่ครับ
ครับเพิ่นว่าบ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลง
ยืนยันคำเก่า
อืมเป็นตัว
บ่เปลี่ยนใจเพิ่นว่า ยังยืนยันตัวเก่า
เป็น เป็นตัวเลขชุดเก่า
ครับ
ทุ่มทันทีเลย
ครับ
เอาครับ เอฟ ซี เนาะ
เว้าคือเว้าล่ะเพิ่นว่าบ่เปลี่ยนบ่หยัง
เว้าคือเว้าบ่เปลี่ยนครับยับมาใกล้ๆนะครับ
ครับ
เอฟ
<chuckles>
ซี อาจจะบ่ได้ยินเสียง
ตัวเก่านี่ล่ะ
ตัวเก่า
ครับ
ตัวไหนล่ะครับตัวเก่าอาจารย์
เก่า
เก่าก็หนึ่งห้าศูนย์กับเก้าห้านี่ล่ะ
หนึ่งห้าศูนย์กับเก้าห้า
ครับ
มั่นใจเลย
ครับ
เอาครับ เอฟ ซี
ตัวเก่า
ขอ ตัวเก่าครับทุ่มสุดโตครับ เอฟซี
ครับ
เนาะปู่เจกสั่งลุงต้อมมาบอกแล้วครับงวดนี้
อือ สัญญาแล้วเนาะ
สัญญาแล้ว
ครับ
ครับไปงานศพมาครับอาจารย์ต้อมเรื่องร้ายเข้ามาแล้วบาดที่นี่เรื่องดีๆก็สิเข้ามาได้บาดนี้
ย้อนกลับเนาะ
ครับผมแม่นครับ
เออไปทำบุญเนาะ
ไปทำบุญมาครับได้มีการสูญเสียเนาะครับเนาะก็ขอแสดงความเสียใจครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ต้อมและครอบครัวนะครับบาดนี้ขอให้ได้สามตัวตรงๆครับอุ้ยมีแต่รูปอิหยังนี่อาจารย์รูปปูอันรูปอันเทพเจ้าตัวนี้
ศาลศาลปู่เจก
รูปศาลปู่เจ๊กบ่นี่ครับ
ครับ
อู้เดี๋ยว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 ขออนุญาตเด้ออาจารย์
<chuckles> ครับ
นี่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 
อยู่ อยู่ศาลปู่เจกเบิด
มา
ตอนเราไหว้บวงสรวงเนาะ
ไหว้บวงสรวงเพิ่นเนาะครับ
ครับ
เบา
มีตัวเลขบ่ล่ะนี่
เบาแอมบัง
ครับครับครับบังบัง
มีแต่ของศาลหมดเลย
เป็นของศาลเบิดเลยบ่ครับ
ครับ
โอ้ครับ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 เอาครับ
ของศาลปู่เจกนะคะเนาะ
ไอ้
ครับ
ครับผม
ก็มีแต่อักษรจีนหมดเลย
แม่นแม่นตัวเลขก็เป็นชุดเก่าล่ะครับ
ค่ะ
เอฟซี
ครับ <chuckles>
ชุดเก่า
ตัวเลขกับชุดเก่าเนาะค่ะเนาะปู่
อันนี้
เพราะเขาผูกมั่น
เจกปู่เจกปู่เจกมาย่ำตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ เขา เพราะว่าผูกมั่นสัญญาแล้ว
อืม
อืมปู่มัน
สัญญาแล้วก็แล้ว
พี่ โต๊ะนั่งก็ติดกระจกอย่างดีพุ่นให้อาจารย์
ปู่มันสัญญา
<chuckles>
มองนี่มันย้อนแสงครับเมื่อกี้เห็นเป็นภาพดำๆบ่งามก็เลยไปยืนอยู่หน้าประตูเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
เออ เขาเซ็นสัญญากันแล้วเพิ่นว่าก็แล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
โอ้
เซ็นสัญญาแล้ว
เอาตัวเลขอาจารย์
หนึ่งห้าศูนย์กับเก้าห้า
หนึ่ง ห้าศูนย์กับเก้าห้าครับ เอฟ ซี เนาะขอบคุณครับอาจารย์ต้อมขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะอาจารย์ต้อมขอับคุณค่ะ
บ ครับเป็นตัวเลขชุดเก่าครับ
โอ้ร้อนแรงคือฝนสิตก
อันนี้ที่เพิ่นก็กว้างขวางดีครับอู้สายสิญจน์
เออ มันสิโล่งสิบ่แคบคือเรือนอื่น
พี่
มันโล่ง
สายสิญจน์ตัวครับนี่ครึ่งอ้อมบ้านเลยตัวนี้อาจารย์
ทำบุญบ้านแหละ
อืม
ทำบุญหมู่บ้าน
โอ้ติดแอร์อย่างดีพุ่นตัวอาจารย์
<laughs> ครับ
บ่ธรรมดาแต่นอนห้องแอร์ตัวนี่อาจารย์ต้อมของเฮานี่
<laughs> ครับ
ครับผมนี่ครับตัวเลขแคปหน้าจอไว้ครับ
นอนแต่ทุ่งนาบ่ได้นอนห้องแอร์
ครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับหนึ่งห้าศูนย์
ห้อง
หนึ่งห้าศูนย์ครับกับเก้าห้าครับตามเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานพึ่งไปใส่ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้งแล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ